จะแต่งงานแล้วว่า
ว่าไงจ๊ะน้องแป๊ด
รู้สึกว่าแม่โชว์ข้างเยอะมากเลย
เอาหน้าไม่เป็นไรไม่ค่อยมีใครอยู่แล้วดูไว้ดูกันสองคนไงจ๊ะ
เอ้ย อย่างนี้ฉันนอนทางขาเลย <laughs> พูดโดนใจฉัน นี่ราชัน
ว่าไงจ๊ะ
เดี๋ยวเราจะต้องแต่งงานกันแล้วว่า
เปิดต้องได้เห็นคิ้ว
โอ้
เออ
แน่ใจนะว่าคิ้วอะ
จ้ะจะได้ดูมีราคีหน่อย
หลาสี
เออ
ราชันเราจะต้องแต่งงานกันแล้วว่า ฉันน่ะ ใฝ่ฝันมานานแล้วว่าฉันน่ะจะอยากมีลูก เราแต่งงานกันแล้วแล้วก็ต้องเข้าหอ
ใช่จ้ะ
และ แล้วเราก็ต้องมีลูกด้วยกัน แล้วฉันต้องต้องออกลูก นี่ราชันช่วยแป๊ดคิดทีสิ
ว่าไงจ๊ะ
ว่าถ้าเกิดออกลูกอ่ะ จะให้แป๊ดออกทางไหนดี
ทางไหนก็ได้จ้ะที่แป๊ดสะดวก
อ๋อทางโรงพยาบาลไง
<laughs> ใช่
โรงพยาบาลก็ผ่าให้ได้
ใช่จ้ะเดี๋ยวนี้เขามีแบบบล็อกหลังอะไรไม่ไม่เจ็บเลย
นี่ อ๋อ อืม
ดีดีเดี๋ยว
ขอโทษทีเมื่อคืนนะพี่ราชันหนักมากเลยเนี่ยตดแตกเลย
ทำไม <laughs> น่าเกลียดน้องแป๊ดนี่
โอ้โห
ถ้าเกิดว่า องค์ราชบุตรอัญเชิญมาเป็นอันว่ารู้เรื่องว่าองค์ราชบุตรอัญเชิญเป็นผู้หญิง
จ้า
นะจ๊ะน้องแป๊ด
จ้าพี่ราชัน
แป๊ะ
น้อง
ราชบุตร
โอ้โหคนนี้เหรอ
พี่ราชันช่วยแป๊ดด้วยค่ะ
เป็นไร เป็นไรหรือเปล่าจ๊ะ
แป๊ดเจ็บตัวค่ะ พี่ราชันโอ๊ย
อุ้ย
เฮ้ย
บอกหัวให้หน่อยค่ะ
หูเราสนังหัวหลุดเลย
ไม่ยอมอ่ะยังไงก็ไม่ยอม
พี่ราชัน
อุ้ย แป๊ด
โอ้ยราชบุตรดูที่น่ะ
พี่ราชัน
ดูสิ
เออ
โอ้โห โอ้โห
มันรักกัน
โหนี่น่ะเหรอเจ้าสาว
ใช่
โหดูสิหน้า
เราเป็นใคร
หน้าก็ตูดลิงน่ะเฮ้ยดู
ใครว่าหน้ากูมันลิงวะ
พระองค์แต่
ไม่ใช่โรเบิร์ต
แต่หม่อมฉันว่าหน้าเหมือนแม่สิตางว่ะ
เฮ้ย อะไร
นี่อย่าบอกนะว่า
หยุด
เป็นเจ้าสาว
ใช่ไหมอะค่ะ
ฉันบอกให้หยุด
อะไร
นั่นไงมาแล้วองค์ลง
หยุด
ไม่หยุด
ไหนต้องรำต้องรำโชว์
หยุด หยุดโดยไม่มีอะไรกัน เฮ้ย
นี่
นี่พี่ราชันของฉัน เธอจะมาพูดนู่นนี่นี่นั่นไม่ได้นะ
เฮ้ย
โอ้โห
สวยก็ไม่สวยไม่เห็นสวยตรงไหนเลยเนี่ย
ไม่สวยหรอกพี่แต่อีนี่มันแซ่บ เอาขามาอีกแล้ว
เฮ้ย ดูสิ
อุ้ย
ของแม่สีตางของแม่สีตาง
เอาเหรอ
ใช่
ที่กัน เฮ้ย
อย่าไปยอมเขานะจ๊ะน้องแป๊ดอย่าไป
อะไร
โอ้แต่งตัว
ยอมเขา
สงสัยอะไร
นี่มึงไปถลกหนังเสือมาเหรอเนี่ย
อย่า
เอ่อ
อย่ายืนใกล้กันนะเดี๋ยวผมพันกันเลยนะ
มึงอย่ามายุ่งกับผมกู
นี่ รู้ไหมฉันรักกันได้ยังไง
ก็อยากรู้สิเนี่ยเดี๋ยวมึงไปพบรักกันยังไงปิ๊งกัน
ฉันรักกันตั้งแต่อยู่ปอเตรียมห้องกอแล้ว
เฮ้ย
ก็
ใช่ตอนนั้นนะพี่ยังพี่ราชันนะมายืมยังลบแปด
ยืนยังลบ
แล้วก็มองตากันไปมองตากันมาก็เกิดปิ๊งรักกัน
โอ้
ตอนนั้นแล้วพอเราก็รักกันมาเรื่อยสามปีสี่ปีไปเข้าค่ายธรรมะ
อ่ะ โหเข้าค่ายธรรมะ
โอ้ย
และอาบน้ำด้วยกัน
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่พี่ราชันน่ะแกล้งทำสบู่ตก และไม่เก็บเองนะ
อ่อยอ่อย
ให้ให้แปะให้แปะดันลงไปเก็บเอง
เฮ้ย
และทีนี้คิดดูสิแป๊ดอยู่ข้างล่างพี่ราชันอยู่ข้างบนทีนี้พี่ราชันก็เพลินเลย
โอ้โห
เฮ้ย
แอดน่า
ขนาด
นี่
เกลียด
นั้นเลยเหรอราชบุตร
น่าเกลียด
น่าเกลียดตรงไหน
อืมทุเรศ
คนรักกันชอบกันจะแต่งงานอยู่แล้วไม่มีคำว่าน่าเกลียดแล้ว
ไม่ยอมอย่างนี้ไม่ยอมให้แต่งงานหรอก
ปากเบิร์นนะ
ฉันยอม
ก็ฉันไม่ยอมนี่
ก็ฉันยอมไง
เฮ้ย
นี่ราชันไหนบอกแล้ว
พะยะค่ะ
โอ้โหตาเป็นแล้ว
ไง ว่าถามว่ามีเมียให้หน้าตาเหมือนดาวอัญเชิญเนี่ย
อ่ะ
ทำอะไร
แล้วนี่มันเหมือนตรงไหน
อะไรมึงทำอะไรอ่ะ มึงมาว่านางเอกฟันเหยินได้ยังไง อ้าว
เฮ้ย
มึงนี่
เอาไงเพื่อนเอาไง
มาถึงที่แล้ว
เฮ้ย ไม่
เออ
เป็นอย่างที่คิดไว้
ยอมนะ
เป็นอย่างนี้แต่ว่ามึงต้องรับผิดชอบกูนะตอนนี้เนี่ย
มันเยาะเย้ยเยาะเย้ยเรา
ก็องค์ราชบุตร
ถือดาบด้วยจะถือดาบด้วย
ก็องค์ราชบุตรอัญเชิญ
นี่
ถือดาบด้วย
เป็นผู้หญิงเนี่ยเห็นไหม
มึง
อุ้ย
แพ้พนันกูแล้วนะ
อุ้ยดูสิ
อืม
เออเออเดี๋ยวจัดการให้
เอาไงเอากัน
อ๋ออ๋อ
เออรอรอ
ถือดาบด้วยและให้กูด้วย
ยังไงก็ไม่ยอมไม่แต่งงานหรอกนะ
องค์ราชบุตรพะยะค่ะคือกระหม่อมฉันแจก
ต้องเลย
การเลยไม่กล้า
การ์ดไปหมดแล้วงานแต่งคงจะต้องจัดต่อไปนะพะยะค่ะ
เฮ้ย
คงล้มเลิกไม่ได้จริงๆนะพะยะค่ะ
ไม่
โอ้
ยังไงก็ไม่ยอมเด็ดขาด
อ่ะ
เอ่อ ถ้าหากว่า องค์ราชบุตรไม่ยอมให้กระหม่อมฉันแต่งงาน
แล้วนี่ท้องแล้วสิบเจ็ดเดือนแล้วด้วย
ฮะ
หัวท้องแล้วด้วย
สิบเจ็ดเดือนเนี่ย
โอ้โห
โห
สงสัยออกเป็นคอกแน่เลยมึง
ลูกคนคน
เอาลูกคน
ถ้าหากว่าองค์ราชบุตรอยากให้กระหม่อมฉันยกเลิกการแต่งงานก็คงมีอยู่แค่วิธีเดียวจะทำได้หรือเปล่าหรอพะยะค่ะ
ว่ามาเลยจะทำอะไรฮะ
ก็ องค์ราชบุตร
ว่าไงคะ
ต้องตัดหัวอีแป๊ดให้กระหม่อมฉันพะยะค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพ
แป๊บ
เอาแล้วจะหมด
วันนี้มึงไม่รอดแน่
ตายแน่
เฮ้ย
เข้ามา
โอ้โหเซ็กซี่
โอ้โห โอ้โหดูดู
ว้า วโอ้โห
เฮ้ย
มันไส้
เสือดาว
เฮ้ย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 
ฮิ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 
แทงไม่ยับเลย
เป็นผู้หญิงนะเว้ย
นี่
ว้าว โอ้ยแป๊บ
โอ้โห เฮ้ย
ดูที่ว่านางแป๊ดจะหนีพ้นหรือไม่ครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ด้วยความสวยสถานปัตตภี
เข้ามาเลย
ว้าว
ไปแล้วครับ
อ๋อ
อ้า วเย้
เฮ้ อ๋อ เฮ้
เย
ช่วยด้ว้ย กลับมา
มาแล้วครับเฮ้ยตึ๊บ
เฮ้ย หัว
ตึ๊บ ตึ๊บ
อี
ศรราม น้ำเพชรภูมิใจเสนอตามล่าอีหน้าโปง
ฮิ
โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ยป้า และแล้ว
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง
คนนู้นสั่ง
เฮ้ย
เขาสั่งให้กระชากหัว
ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องทุกท่าน
ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยและหาเวลาพบกัน
ชั่วโมงรักมีเวลาแสนสั้น
อยู่ใกล้
อยู่ใกล้
กัน
กัน นานเหมือนกับเดียวเดียว
กิริยาท่าทางและวาจาใดไม่สุภาพขอกราบประทานอภัยท่านผู้ชมที่เคารพรักถือว่าเป็นการแสดงของศรราม น้ำเพชรครับผม
ลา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 ศรรามขอลา ลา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 น้ำเพชรขอลา
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวีเดสวัสดีราตรีสวัสดิ์ กลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกท่านเลยนะครับ เย้ สมานเชล
สำหรับค่ำคืนวันนี้ก็คงหมดเวลาทำการแสดงนะครับพี่น้อง
ปอย
จากทีมงานโค้งพระเอกม้าทองคำศรราม น้ำเพชรขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ชื่อ
เจ้าวาดวัดโพธิ์เศรษฐีพร้อมด้วยคณะกรรมการทุกท่านนะครับพี่น้อง และก็ขอฝากงานด้วยครับคืนวันที่หกตุลานะครับ พบกันที่ วัดดอนยายหอมวัดหลวงพ่อเงินครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านจงเดินทางกลับไปบ้าน ด้วยความปลอดภัยโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ
เธอยืนสิ แบงค์ อ่ะเดี๋ยวก่อนแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวเรียกให้ แพทยืนยัง แพท
แพทยืนแล้วนะแพทยืนแล้ว
กล้องพี่แพท
ได้ป่ะแพททันไหม
ทันเปล่า
ปอยแบบกางแขนเต็มที่มาก
แพทได้ป่ะ
ปอยกางแขนเต็มที่มาก เออใช่หลอก
น้องเธออะ
ปอย
<laughs> อะไรกี่พันนะป้าบอกกี่พันนะ
เนี่ยตรงนี้เออนั่นแหละ
อ่ะพี่เบิร์ดเรียกก่อนพี่เบิร์ดเรียกก่อน
พี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดเรียกเลย
พี่เบิร์ดก่อน หนูเป็นไรปอย
ใจเย็นจ้า ใช่ อ้าว